เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากนะครับเรื่องเกมเรื่องเรื่องบูลิ้นพันไปแล้วนะครับแหละเกมนี้นะครับเราก็จะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวกันนะครับก็ขอบอกไปก่อนเลยว่าอาจจะไม่ได้สาระอะไรกันเท่าไหร่นะครับเราทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรภายในเกมนี้สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กมันบ้ามากด้วยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แฮชแท็กมันบ้ามากผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับโอเคท่านผู้ชมเรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกกันในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่ได้รับเลือกในวันนี้นะครับจากคุณโอเคจาแอนบอสทีวีนะครับบอกว่าถ้าดวงจันทร์ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลแฮชแท็กมันบ้ามากเราเคยทำโลกใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลกันมาแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะมาทำดวงจันทร์ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลกันนะครับมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างแรกเราไปที่ตัวจำลองที่มันมีดวงจันทร์กันก่อนนะครับอันนี้จะมีดวงจันทร์อยู่ซึ่งสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในระบบ ระบบสุริยะจักรวาลทำไมผมเนินแล้วเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลนะครับนั่นก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับก็ง่ายมากนะครับเราก็โฟกัสไปที่ดวงจันทร์ก่อนนะครับท่านผู้ชมดวงจันทร์ก็มีขนาดที่เล็กมากๆเลยนะครับ เล็กกว่าโลกขนาดไหนเดี๋ยวผมลองเอาโลกมาเทียบไปดูดีกว่าใกล้ๆจะได้เห็นขนาดของมันนะครับนี่ อันนี้คือโลกและอันนี้คือดวงจันทร์นะครับนี่คือขนาดระยะใกล้ๆเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่า ดวงจันทร์เล็กกว่าเยอะนะครับแต่วันนี้เราจะทำให้ดวงจันทร์ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลนะครับนั่นก็คือ ดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับรองลงมาก็จะเป็นดาวพฤหัสนะครับแต่ วันนี้เราจะทำให้ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์นะครับมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรอย่างแรกนะครับเราปรับอันนี้ไปที่ดวงอาทิตย์นะครับแล้วเราก็จะให้ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ถึงสองเท่าก็คือเป็นสองดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับหนึ่ง สอง สาม เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมดวงจันทร์ก็ ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดเราเอาดวงอาทิตย์เนี่ยมาเทียบใกล้ๆเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่า มันต่างกันอันนี้คือดวงอาทิตย์นะครับข้างๆคือดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์เนี่ยพอขนาดมันใหญ่จนเกินไปเนี่ยมันใหญ่จนมันโนวาแล้วก็กลายมาเป็นดาวฤกษ์เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองกดเพลงกันดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถามว่าโลกอยู่ไหนโลกนะครับอยู่ในดวงจันทร์นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดู เข้าไปได้ไหมเอ่ย เข้าไปได้ไหมเข้าไปได้ไหมมองไม่เห็นนะท่านผู้ชม มองไม่เห็นนะโลกอยู่ภายในนะฮะโลกอยู่ตรงนั้น อย่างเงี้ยโลกเลยครับตอนนี้โดนขอบเขตของดวงจันทร์ที่ใหญ่กินเห็นเห็นเห็นเส้นไหมนั่นคือเส้นของ ดวงจันทร์ครับโดนกินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรากดเพย์เนี่ยนะฮะก็จะเห็นเลยนะครับว่าโลกหายไปในดวงจันทร์นะครับและดวงจันทร์ก็มาโคจรรอบดวงอาทิตย์นะฮะเรามาดูกันตรงนี้นะครับแรงดึงดูดนะครับ ดูดดาวอังคารเข้ามาท่านผู้ชมเนื่องจากมันดวงใหญ่แล้วแรงดึงดูดสูงนะครับ มันดูดดาวอังคารเข้ามาฮะ นี่ฮะดาวอังคารโดน ดวงจันทร์ดูดเข้ามาฮะท่านผู้ชม กำลังพุ่งเข้ามา พุ่งเข้ามาเลยฮะจะชนไหมน่าจะชนฮะ โดนดวงจันทร์ดูดแล้วก็ทะลุไปอ้าว ท่านผู้ชมฮะมันทะลุฮะ ทะลุดวงจันทร์มานะครับแล้วก็โอ้โห ดาวอังคารแหลกสลายนะครับน่าจะเป็นการเฉี่ยว เฉี่ยวดวงจันทร์นะฮะทำให้ เกิดประกายไฟแล้วก็ดวงดาวอังคารเสียหายเป็นอย่างมากเลยนะครับ นี่ฮะ เรามาลองกดเพลย์กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับ แรงดึงดูดเนี่ยมันมหาศาลมากนะครับ มันดึงดูดให้ดาวทุกดวงนะครับเพี้ยนไปหมดเลยดูดิดวงอาทิตย์ก็พุ่งเข้ามาหา เนื่องจากมันดวงใหญ่กว่าดวงอาทิตย์นะครับแรงดึงดูดมันเลย มากดวงอาทิตย์พุ่งเข้ามาฮะโอ้โหดวงอาทิตย์มาโคจร รอบดวงจันทร์นะท่านผู้ชมน่าสนใจมาก ตอนนี้นะครับดาวอังคารก็แหลกน่าจะแหลกสลายไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ดวงจันทร์สิ ดาวอังคารนะครับน่าจะแหลกสลายไปแล้วเนื่องจากวนมาชน มาชนมาเฉี่ยวกับดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่สองรอบนะครับทำให้มันเริ่มแหลกสลายแล้วนะครับ แล้วดวงอาทิตย์ก็มาโคจรรอบกันดาวพุธก็มาฮะ ดาวพุธก็มาโคจรนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม ดูสิตอนนี้ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ถูกทิ้งอยู่ไกลๆนะครับ อุ้ย มีดาวหลายๆดวงพุ่งมาชน ดวงจันทร์นะท่านผู้ชมดูดิ ดวงอาทิตย์ก็มาโคจรรอบดวงจันทร์นะฮะทั้งหมดเลย ดูดิ น่าสนใจมากเลยครับเนื่องจากมันมีแรงดึงดูดที่สูงมากเราจะลองกด เทน้ำตรงนี้ ดาวพฤหัสดาวเสาร์นะครับดาวพลูโตนะครับมาโคจรรอบดวงจันทร์กันหมดเลยฮะท่านผู้ชมดูดิ แล้วก็ดาวทุกดวงก็พุ่งตามแรงดึงดูดของดวงจันทร์มานะฮะทั้งหมดเลย นี้ดวงจันทร์เป็นอะไรที่ ดูดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตอนนี้ดวงอาทิตย์เหมือนจะหลุดวงโคจรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดวงอาทิตย์ไปแล้วฮะดาวหลายๆดวงนะครับก็มีเส้นทางของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ระบบสุริยะก็ล่มสลายนะครับเนื่องจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์ที่ดวงใหญ่จนเกินไป ทำให้มันพุ่งไปคนละทิศคนละทางนะครับ ไม่มีระบบสุริยะจักรวาลอีกต่อไปสำหรับดวงจันทร์ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลนะครับแล้วก็บอกไปก่อนเลยว่าภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ เกมเท่านั้นนะครับไม่สามารถเอาไปอ้างอิงกับงานวิชาการได้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย วันนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความสนุกแล้วก็ ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวนะครับ แล้วก็การทดลองที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่เราสามารถทำมันได้โดยการใช้เกมนี้นั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบ รายการนี้นะครับก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับแล้วก็จะมี อี พี ต่อๆไปนะครับเพราะว่าเกมนี้มันสนุกมากๆเลย และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปในช่องของเราเนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้นะครับเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมก็จะได้เห็น ทุกๆคลิปนะครับที่เราลงเป็นคนแรกๆเลยนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์กันนะเมนต์หนึ่งเมนต์สองอะไรก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ผมนายเกมขอตัวลาไปแล้วไว้เจอคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ